เอาละครับผมวันนี้นะฮะขอมาแนะนำนะครับไอเทมสุดพิเศษให้กับคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้จะเป็นโช้คอัปเกรดจากแบรนด์ UD นะครับผมแบรนด์ดังระดับโลกเลยครับตัวนี้นะฮะจะเป็นโช้คที่สเปคน่าสนใจมากราคาสุดว้าวแล้วก็งานดีไซน์สุดสวยนะครับตัวนี้อยากให้ดูอยากให้ใช้จริงๆนะครับเป็นโช้คอัปเกรดที่เป็นโช้คลมนะครับผมขอพูดเรื่องโช้คลมกับโช้คน้ำมันนิดนึงโช้คน้ำมันเนี่ยปกตินะครับในห้องทั้งสองห้องของเขาเนี่ยนะครับผมจะเป็นตัวน้ำมันและตัวสปริงในการเขาเรียกว่าเป็นตัวทำให้ซับแรงกระแทกนะครับแต่พอตัวนี้เขาอัปเกรดมาเป็นโช้คลมเนี่ยมันมีจุดน่าสนใจก็คือว่ากระบอกห้องฝั่งนี้นะครับที่ว่าเติมลมได้เนี่ยนะ มันจะใช้เขาเรียกว่านี่ครับจุดเติมลมตรงนี้นะมันจะเป็นลมในนี้นะครับแล้วก็มีตัวสปริงก็คือพอเป็นอย่างนี้เนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันจะหายกันไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับผมแล้วงานของเขาตัวนี้นะน่าสนใจมากอีกอย่างก็คือเรื่องของตัวกระบอกโช้คก่อน กระบอกโช้คเนี่ยจัดตัว เขาเรียกว่าสเปคนักแข่งเลยคือจะเป็นขนาดความกว้างของแกนอยู่ที่32มิลเลยนะครับใหญ่มากๆเลย ตัวนี้นะฮะและมีช่วงยุบนะครับอยู่ที่100มิลนะฮะ นี่ได้ว่าใช้การเขาเรียกว่าทางขรุขระเล็กๆน้อยๆเนี่ยสามารถใช้งานได้แล้วก็ช่วงยุบเนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่เยอะจนเกินไปจนรู้สึกแบบว่าหน้าค่อนข้างจะทิ่มนะครับตัวเนี้ยใช้ปั่นออกกำลังกาย ปั่นทั่วๆไปใช้งานได้หรือบางคนปั่นทั่วๆไปแต่ว่าเขาเรียกว่าปั่นทางราบเนาะ ก็จะมีตัวปรับล็อกให้ด้วยนะครับผมก็คือสามารถล็อกโช้คให้มันแข็งได้ปั่นทางเรียบได้โดยที่ไม่สูญเสียแรงนั่นเองนะครับผม และไม่พอตัวปรับล็อกของเขาเนี่ยผมอยากให้ดูจริงๆงานของเขาตัวปรับล็อกของเขาเนี่ยจะเป็นตัวอลูมิเนียม CNC สวยงามแบบนี้เลยนี่ครับกึกล็อกนี่คือทำออกมาได้แน่นหนามากๆนะฮะ อยากให้ใช้จริงนะโช้คตัวนี้ เรื่องราคาเพียงแค่ 3,800 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม โช้ค29 นะตัวที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะคือตัวปรับ rebound นะปรับ rebound ให้ด้วยนะครับตัวนี้ปกติถ้าโช้คที่มีตัวปรับ rebound เนี่ยราคาเนี่ยมันจะโดดไปมาอยู่ที่ 5,000 เลยนะ 5,000 กว่าๆเลยแต่ตัวนี้นะครับพิเศษเลย 3,800 บาทเท่านั้นใครที่เขาเรียกว่าเป็นใช้รถขนาดวงล้อ29 นิ้วแล้วเป็นแกน 9 อยู่นะคอ taper แบบนี้นะ ต้องโดนครับจริงๆตัวนี้แนะนำอยากให้ลองใช้ดู ถ้าใครบอกว่าแกน 9 เนี่ยยังไม่สุดรถเป็นแกน 15 แล้วผมก็มีแนะนำเหมือนกันตัวนี้ครับผม ตัวนี้เลยสเปคง่ายๆก็คือจะใกล้เคียงกับตัวเมื่อกี้นี่ครับเป็นคอ taper เหมือนกันนะครับโช้คยุบได้100ตัวแกนโช้คขนาด32มิลนะฮะสีดำแบบนี้นะครับดำด้านแบบนี้นะฮะเรียกว่าถ้าใส่กับแต่งกับตัวรถเนี่ยเรียกได้ว่าหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับผมเสริมความหล่อได้เป็นอย่างดีเลย ปรับ rebound ได้ด้วยนะครับตัวนี้สามารถหมุนปรับ rebound ได้ฮะนี่ งานของเขาเนี่ยจะติดตั้งเป็นตัวอลูมาทั้งหมดเลยนะดูสวยแล้วก็แข็งแรงดูใช้ได้นานมากเลยนะครับผม จุดน็อตยึดรอยเชื่อมต่างๆนะครับของตัวกระบอกเนี่ยก็เขาเรียกว่าลงสีได้สวยงามแล้วก็ลบรอยเชื่อมเป็นอย่างดีนะครับผมส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นแกน 15 มิลนะครับความกว้างเนี่ยจะอยู่ที่ 100 นะครับผม ใครที่เขาเรียกว่าตรงสเปคตรงโจทย์นี้แล้วกำลังมองหาโช้คอัปเกรดคุ้มๆแบบนี้นะตัวนี้ราคาแค่ 3,900 บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้า 3,900 เท่านั้นเอง อยากให้ลองดูจริงๆนะตัวนี้ อย่าลืมครับใครเขาเรียกว่ามีโอกาสได้เปลี่ยนโช้คนะอย่าลืมแบรนด์ UD นะครับแบรนด์ดังระดับโลกเลยตัวนี้ลองไปดูได้เป็นงานดีๆเนียบๆจากไต้หวันนะครับสวยคุ้ม 3,900 เท่านั้นเองลองดูครับผม